เสียงแอร์ภายในร้านยังคงดังหึ่งๆอย่างสม่ำเสมอ แต่ในใจของคุณชาญกลับเต้นแรงกว่าปกติสายตาของเขายังคงจับจ้องไปที่เด็กหญิงตัวเล็กๆที่ยืนอยู่หน้าเชลฟ์ขนม เด็กหญิงค่อยๆหยิบช็อกโกแลตขึ้นมาดูพลิกไปพลิกมาเหมือนจะอ่านฉลากแต่ความจริงแล้วมือเล็กๆของเธอสั่นไหวอย่างเห็นได้ชัดดวงตาเธอคอยชำเลืองมองรอบๆอย่างระแวดระวังคล้ายกับว่ากำลังวางแผนมากกว่าการเลือกซื้อ คุณชาญขมวดคิ้วทันทีภาพเหตุการณ์หลายครั้งในอดีตย้อนกลับมาในหัวเขาเคยเจอเด็กวัยรุ่นแอบขโมยของทั้งทำเป็นใส่กระเป๋าทั้งทำเป็นถือหนังสือบังแต่ไม่เคยมีใครตัวเล็กและดูอ่อนแอ ขนาดนี้มาก่อน หัวใจเขามีทั้งความโกรธและความสงสารปะปนกันเขาคิดในใจว่า เด็กตัวแค่นี้ ทำไมถึงเลือกเดินทางผิดตั้งแต่ต้นหรือว่าไม่มีใครสอนไม่มีใครดูแล เด็กหญิงยังคงยืนอยู่ตรงนั้นนานผิดปกติเธอทำเหมือนกำลังเลือกแต่แท้จริงแล้วกลับเอื้อมมือไปแตะขนมทีละชิ้นก่อนจะรีบดึงมือกลับราวกับกลัวถูกไฟช็อตสีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความกังวล ลูกค้าสองสามคนเดินเข้ามาในร้านบรรยากาศชั่วครู่เหมือนจะทำให้ทุกอย่างกลับสู่ปกติเด็กหญิงรีบถอยห่างจากชั้นวางสินค้าไปยืนแอบอยู่ข้างตู้เครื่องดื่มทำทีเหมือนกำลังเลือกน้ำอัดลมแต่สายตาของเธอยังคงหันกลับไปที่ช็อกโกแลตเหมือนเดิม คุณชาญตัดสินใจเดินออกจากเคาน์เตอร์อย่างเงียบๆเขาไม่ได้เดินตรงไปหาเด็กหญิงแต่ทำทีเหมือนกำลังตรวจเช็คสินค้าในโซนใกล้ๆเสียงฝีเท้าของเขากดลงบนพื้นกระเบื้องเบาๆแต่เด็กหญิงก็เหมือนจะรู้สึกได้เธอเหลียวตามองแล้วรีบเบือนหน้าหนีทันที บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัด ถ้าปล่อยไว้เธอคงหยิบแน่ แต่ถ้าเข้าไปตอนนี้เด็กคงตกใจจนหนีไปคุณชาญคิดในใจมือเขากำแน่นอยู่ข้างตัวโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นเด็กหญิงก็กลับไปที่ชั้นขนมอีกครั้งคราวนี้เธอขยับตัวเร็วขึ้นกว่าก่อนหน้านี้ดวงตากวาดมองไปรอบร้านเพื่อตรวจสอบว่ามีใครมองอยู่หรือไม่ก่อนที่มือเล็กๆจะค่อยๆล้วงเอาช็อกโกแลตชิ้นหนึ่งซ่อนไว้ใต้เสื้อยืดเก่าๆของเธอ หัวใจของคุณชาญกระตุกทันที ความจริงที่เขาสงสัยมาตลอด ตอนนี้ปรากฏชัดเจนตรงหน้าแล้ว เด็กหญิงยืนนิ่งไปชั่วครู่เหมือนกำลังสูดลมหายใจลึกๆเพื่อรวบรวมความกล้าจากนั้นเธอก็ทำทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วหันหลังเดินไปทางมุมลึกของร้านอย่างช้าๆดวงตาของคุณชาญหรี่ลงเขาไม่ละสายตาแม้แต่วินาทีเดียว ในใจของเขาความโกรธความสงสัยและความสงสารกำลังปะทุรุนแรงขึ้นทุกขณะ นี่ไม่ใช่แค่การขโมยของเล็กๆน้อยๆแต่เป็นเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งสองฝ่ายไปอย่างสิ้นเชิง เด็กหญิงตัวเล็กค่อยๆก้าวเท้าออกห่างจากชั้นขนมเสื้อยืดเก่าๆที่เธอสวมอยู่พองเล็กน้อยตรงช่วงอกราวกับมีบางสิ่ง ถูกซ่อนอยู่ข้างในมือเล็กๆกำชายเสื้อแน่นดวงตาก้มต่ำไม่กล้ามองใคร คุณชาญจ้องภาพนั้นตลอดเวลาใบหน้าของเขาเริ่มเคร่งเครียดยิ่งขึ้นร่างกายก้าวตามไปอย่างช้าๆแต่มั่นคงทุกก้าวที่เดินเข้าใกล้เขารู้สึกได้ถึงแรงเต้นของหัวใจที่ดังไม่ต่างจากเสียงกลองในอก ทันใดนั้นเสียงเคาน์เตอร์คิดเงินดังขึ้นติ๊ดๆจากลูกค้าคนอื่น ทำให้เด็กหญิงสะดุ้งเธอเหลียวซ้ายและขวาเหมือนกำลังหาทางหนีก่อนจะรีบก้าวเร็วขึ้นมุ่งตรงไปทางประตูอัตโนมัติ คุณชาญเห็นดังนั้นก็เร่งฝีเท้าตามไปดวงตาคมกริบเต็มไปด้วยความเด็ดขาด หนูหยุดก่อนเสียงทุ้มหนักของเขาดังขึ้นทำเอาลูกค้าที่กำลังยืนรอจ่ายเงินหันขวับมามอง เด็กหญิงชะงักเท้าไปชั่วขณะแต่เพียงเสี้ยววินาทีเธอก็พยายามวิ่งหนีร่างเล็กๆวิ่งผ่านชั้นสินค้าโดยมีเสียงขวดน้ำสั่นกระทบกันเป็นทาง คุณชาญพุ่งตัวไปขวางทันทีมือใหญ่คว้าแขนเล็กๆเอาไว้เด็กหญิงดิ้นสุดแรงใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ปล่อยหนู หนูไม่ได้ทำอะไรผิดเสียงเธอสั่นเครือปนสะอื้น แต่ช็อกโกแลตที่ซ่อนอยู่ใต้เสื้อกลับร่วงลงพื้นกลิ้งออกมาทุกสายตาในร้านต่างจับจ้องมาที่ภาพนั้นบางคนเริ่มซุบซิบบางคนมองด้วยความสงสารบางคนมองด้วยสายตาตำหนิ คุณชาญมองภาพตรงหน้าด้วยความรู้สึกหลากหลายเขาไม่ใช่คนใจร้ายแต่ในฐานะผู้จัดการเขารู้ดีว่ากฎของร้านคือสิ่งที่ไม่อาจละเลยได้ หนูแอบเอาของร้านไปใช่ไหมเสียงของเขาหนักแน่นแม้ในใจจะสั่นไหว เด็กหญิงส่ายหน้ารัวๆน้ำตาไหลอาบแก้มมือเล็กพยายามเช็ดแต่มันกลับยิ่งเปื้อนเสื้อผ้าเก่าๆที่สกปรกอยู่แล้วเธอพูดเสียงสั่นเบาๆว่า หนูไม่ได้อยากขโมย คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศในร้านเงียบกริบทุกสายตายิ่งจับจ้องมาที่ทั้งคู่ความเงียบกดดันจนได้ยินแม้แต่เสียงแอร์ที่หมุนเวียนอากาศ คุณชาญยืนนิ่งไปชั่วครู่มือยังจับแขนเล็กๆไว้แน่นแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามเด็กหญิงคนนี้ซ่อนอะไรไว้เบื้องหลังคำว่าไม่ได้อยากขโมยกันแน่ นี่ไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ธรรมดาอีกต่อไปแต่คือประตูบานแรกที่กำลังจะเปิดไปสู่ความลับบางอย่างความลับที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง หลังจากช็อกโกแลตตกลงพื้นเสียงซุบซิบในร้านก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆคุณชาญรู้สึกถึงแรงกดดันจากสายตาของลูกค้าทุกคู่เขาไม่ต้องการให้เรื่องบานปลายไปมากกว่านี้จึงตัดสินใจพูดเสียงหนักแต่ใจเย็น ตามพี่มาข้างในก่อน เขาจูงแขนเล็กๆของเด็กหญิงเข้าไปในห้องเล็กด้านหลังร้านประตูปิดลงเสียงซุบซิบจากด้านนอกค่อยๆจางหายไปเหลือเพียงความเงียบอึดอัดในห้องเก็บของที่เต็มไปด้วยกล่องกระดาษและชั้นวาง เด็กหญิงยืนนิ่งตัวสั่นมือกำชายเสื้อแน่นดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาไม่กล้าสบสายตาของผู้ใหญ่ตรงหน้า คุณชาญนั่งลงบนเก้าอี้เก่าๆพยายามกดอารมณ์ที่ปะทุอยู่ในอกก่อนจะถามด้วยเสียงนิ่ง ทำไมถึงขโมยของร้านพี่หนูรู้ไหมว่านี่มันผิด คำถามนั้นทำให้เด็กหญิงสะอื้นเบาๆน้ำเสียงสั่นเครือจนแทบฟังไม่ได้ศัพท์เธอส่ายหัวช้าๆน้ำตายังคงไหลไม่หยุด หนูไม่ได้อยากขโมยจริงๆนะคะ คำพูดนั้นฟังดูเหมือนข้ออ้างในสายตาของผู้จัดการร้านทั่วไปแต่สายตาที่เด็กหญิงส่งมามันเต็มไปด้วยบางสิ่งที่มากกว่าความกลัวมันคือความเจ็บปวดที่กดทับอยู่ภายใน คุณชาญจ้องไปที่เด็กหญิงอย่างพิจารณาเขาสังเกตเห็นว่าเสื้อผ้าเธอสกปรกและขาดจนเกือบจะรับไม่ได้รอยช้ำเล็กๆบนแขนและความผอมจนเห็นกระดูกที่ไม่อาจซ่อนด้วยผ้าบางๆทำให้หัวใจเขาสถาน เขาถามอีกครั้งคราวนี้เสียงเบาลงกว่าครั้งแรกหนูบอกพี่ได้ไหมทำไมถึงต้องทำแบบนี้ เด็กหญิงเงียบไปนานเหมือนกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในใจสุดท้ายก็ยกมือเล็กๆปาดน้ำตาก่อนพูดออกมาช้าๆหนูไม่ได้หิวเองหรอกค่ะแต่น้องชายหนูหิวมากหนูเลยไม่รู้จะทำยังไง คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดลงกลางใจของคุณชาญทันทีความโกรธที่เคยพุ่งพล่านค่อยๆจางหายไปเหลือเพียงความสงสารและความสงสัยที่มากขึ้นกว่าเดิม เขาถามต่อทันทีน้องชายของหนูอยู่ที่ไหน เด็กหญิงก้มหน้าลงไม่ตอบในทันทีเพียงแต่สะอื้นเบาๆและพึมพำว่าอยู่บ้านข้ารอหนูอยู่ บรรยากาศในห้องเล็กเต็มไปด้วยความเงียบงันความจริงบางส่วนเริ่มปรากฏออกมาแต่คุณชาญรู้แน่ว่านี่เป็นเพียง ส่วนเล็กน้อยของเรื่องราวทั้งหมดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสายตาเศร้าคู่นั้น ภายในห้องเก็บของเล็กๆความเงียบยังคงปกคลุมเสียงสะอื้นของเด็กหญิงเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ดังแทรกเข้ามาคุณชาญนั่งเงียบมองเธอด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมันไม่ใช่สายตาของผู้จัดการที่จับขโมยแต่เป็นสายตาของผู้ใหญ่ที่เริ่มเห็นบางอย่าง ซ่อนอยู่หลังความผิด เล่าให้พี่ฟังได้ไหมว่าทำไมน้องถึงหิวขนาดนั้น เขาถามด้วยเสียงนุ่มลงกว่าครั้งก่อน เด็กหญิงกัดริมฝีปากตัวเองน้ำตายังเอ่อคลอแต่เธอค่อยๆพูดออกมาเสียงเบาจนแทบเป็นกระซิบ แม่หนูเสียไปแล้วค่ะตั้งแต่หนูยังเล็กๆคุณชาญชะงักหัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัวเด็กหญิงหยุดหายใจชั่วครู่ก่อนจะพูดต่อ พ่อก็หายไปหนูไม่รู้ว่าเขาไปไหนไม่กลับมาหาเราอีกเลย ตอนนี้มีแค่หนูกับน้องชายเท่านั้น เธอเงยหน้าขึ้นดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาเผยให้เห็นความเหนื่อยล้าที่ไม่ควรอยู่บนใบหน้าของเด็กอายุแค่นี้ หนูพยายามหางานทำแต่ไม่มีใครรับหนูก็เลยเก็บขวดขายของเก่าบางวันก็มีเงินซื้อมาม่าให้กินแต่บางวันก็ไม่มีเลย เสียงของเธอสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความจริงใจที่แทงลึกลงไปในใจของผู้ฟัง วันนี้น้องหนูร้องไห้ทั้งวันบอกว่าหิวหนูเลยตัดสินใจทำแบบนี้ ทันทีที่คำพูดนั้นจบลงน้ำตาของเด็กหญิงก็พรั่งพรูเหมือนเขื่อนแตกเธอเอามือปิดหน้าสะอื้นสะเทือนใจจนร่างเล็กๆสั่นไปทั้งตัว คุณชานั่งฟังด้วยความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกความโกรธที่มีตอนแรกหายไปสิ้นกลายเป็นความรู้สึกหนักอึ้งในอกเขาเห็นภาพแม่ของตัวเองผุดขึ้นมาในความคิดภาพที่เคยคอยทำอาหารอบรมสั่งสอนและดูแลเขามาตลอดตั้งแต่เล็กเขาไม่เคยต้องหิวไม่เคยต้องดิ้นรนแบบนี้แม้สักวันเดียว เขามองเด็กหญิงตรงหน้าแล้วรู้ทันทีว่าชีวิตเล็กๆนี้ไม่ได้ต้องการจะเป็นขโมยแต่ถูกสถานการณ์บีบบังคับให้เดินบนเส้นทางที่เธอไม่อยากเลือก คุณชาญถอนหายใจยาวความเงียบปกคลุมอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะพูดออกมาช้าๆหนูชื่ออะไร เด็กหญิงเช็ดน้ำตาพูดเสียงเบาแผ่วชื่อพลอยค่ะ แล้วน้องชายชื่ออะไร ชื่อพีทค่ะเขาอายุ5 ขวบหนูสัญญากับแม่ว่าจะดูแลเขาให้ได้ คำพูดสุดท้ายนี้ทำให้หัวใจของคุณชาญบีบรัดน้ำตาที่พยายามกลั้นเอาไว้เริ่มเอ่อคลอโดยไม่รู้ตัว ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเรื่องราวตรงหน้ามันไม่ใช่แค่การขโมยของธรรมดาแต่มันคือเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเด็กหญิงที่กำลังสิ้นหวังต่างหาก หลังจากได้ฟังคำสารภาพจากพลอยคุณชาญก็เงียบไปนานเขารู้ดีว่าคำพูดของเด็กหญิงอาจไม่เพียงพอสำหรับใครบางคนแต่สายตาที่เปียกชื้นด้วยน้ำตานั้นกลับทำให้เขาเชื่อโดยไม่ต้องการหลักฐานใดๆพาหนูไปดูน้องได้ไหมเขาพูดขึ้นในที่สุดน้ำเสียงอ่อนลงอย่างชัดเจน พลอยชะงักไปชั่วครู่ก่อนพยักหน้าช้าๆราวกับยอมจำนนต่อความจริงเธอเดินนำเขาออกจากร้านท่ามกลางสายตาสงสัยของลูกค้าที่เหลืออยู่ ถนนยามค่ำเริ่มมืดลงไฟถนนบางดวงกระพริบติดบ้างดับบ้างพลอยพาผู้จัดการเดินผ่านตรอกแคบๆที่เต็มไปด้วยกลิ่นอับชื้นและเศษขยะเธอก้าวเท้าอย่างระมัดระวังเหมือนคุ้นชินกับเส้นทางแต่สำหรับคุณชาญทุกก้าวที่เดินกลับรู้สึกหนักอึ้ง ในที่สุดทั้งคู่ก็มาหยุดที่บ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่งมันแทบไม่อาจเรียกว่าบ้านได้ด้วยซ้ำหลังคาสังกะสีบิดงอฝาผนังเต็มไปด้วยรอยผุพังประตูไม้เก่าที่บิดเบี้ยวถูกผูกไว้ด้วยเชือกเส้นหนึ่งแทนกลอน พลอยค่อยๆดันประตูเข้าไปภายในบ้านมืดสลัวมีเพียงแสงจากหลอดไฟเล็กๆที่ใกล้จะขาดวิบวับส่องออกมา พีทหนูกลับมาแล้วพลอยเรียกเสียงแผ่ว จากมุมห้องเล็กๆเด็กชายผอมแห้งในเสื้อยืดเก่าๆโผล่หน้ามาดวงตากลมโตของเขาสว่างวาบขึ้นทันทีที่เห็นพี่สาวเขารีบวิ่งเข้ามากอดพลอยด้วยความดีใจ พี่หนูหิวแล้วเสียงเล็กๆนั้นเต็มไปด้วยความไร้เดียงสา คุณชาญยืนนิ่งภาพตรงหน้าทำให้หัวใจเขาบีบรัดเหมือนถูกกดทับเด็กชายผู้นี้ตัวเล็กกว่าที่ควรจะเป็นสำหรับวัย5 ขวบร่างกายซูบผอมจนเห็นซี่โครงชัดเจนใบหน้าซีดเซียวเหมือนขาดสารอาหาร พลอยก้มลงลูบหัวน้องชายน้ำตายังคลอเบ้าเธอหันไปหยิบถุงพลาสติกเก่าๆที่มีก้อนข้าวแข็งๆอยู่เพียงเล็กน้อยยื่นให้น้องชายอย่างอ่อนโยน คุณชาญมองภาพนั้นแล้วน้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นโดยไม่อาจห้ามได้เขาหวนคิดถึงครั้งที่ตนเองยังเด็กมีข้าวร้อนๆบนโต๊ะทุกวันมีพ่อแม่ที่คอยดูแลไม่เคยต้องกังวลว่าจะอดมื้อกินมื้อ ความจริงที่ปรากฏตรงหน้ารุนแรงเกินกว่าที่เขาจะคิดไว้ พลอยหนูอยู่กันแบบนี้ทุกวันเหรอเสียงของคุณชาญแผ่วลง เด็กหญิงพยักหน้าเบาๆข้าบางวันก็มีบางวันก็ไม่มีแต่หนูต้องสัญญากับแม่ว่าจะดูแลน้องให้ได้ คำตอบนั้นทำให้ผู้จัดการร้านที่เคยแข็งแกร่งน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่อายใครอีกต่อไป นี่คือความจริงที่สะเทือนใจที่สุดการขโมยช็อกโกแลตหนึ่งชิ้นไม่ใช่เพราะความโลภแต่เป็นเพราะความรักของพี่สาวที่พยายามดิ้นรนเพื่อไม่ให้น้องชายต้องนอนหิว คุณชาญยืนนิ่งอยู่กลางห้องเล็กๆที่เต็มไปด้วยความเงียบมีเพียงเสียงหายใจแผ่วๆของเด็กสองคนดังสะท้อนในบรรยากาศอับชื้นเขามองพลอยที่กอดน้องชายไว้แน่นภาพนั้น ทำให้หัวใจเขาเจ็บปวดอย่างบอกไม่ถูก ในฐานะผู้จัดการร้านเขารู้หน้าที่ของตนดี ขโมยก็คือขโมยไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่กฎระเบียบชัดเจนต้องแจ้งตำรวจต้องทำรายงานเขาเคยปฏิบัติเช่นนั้นมาตลอด เพราะเชื่อว่ากฎคือสิ่งที่รักษาความยุติธรรม แต่คืนนี้เขากลับลังเล เขามองไปที่ถุงพลาสติกเก่าๆที่มีเพียงเศษข้าวแข็งๆมองเสื้อผ้าที่ขาดวิ่นของเด็กทั้งสองและมองแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวแต่ยังคงมีความหวังเล็กๆของพลอย หัวใจเขาร้องตะโกนว่านี่ไม่ใช่อาชญากรแต่นี่คือเด็กที่ถูกบีบบังคับจากชะตาชีวิต คุณชาญสูดหายใจลึกก่อนนั่งย่อลงให้ระดับสายตาเท่ากับพลอยหนูฟังนะเขาพูดเสียงนุ่มสิ่งที่หนูทำมันไม่ถูกต้องหรอกนะแต่พี่เข้าใจว่าทำไมหนูถึงต้องทำแบบนั้น พลอยเม้มปากแน่นน้ำตาคลอเธอไม่กล้าสบตา หนูอยากให้สัญญากับพี่ว่าต่อไปจะไม่ขโมยของอีก คุณชาญพูดต่อพลางวางมือลงบนไหล่เล็กๆอย่างอ่อนโยน เพราะพี่จะหาทางช่วยหนูเอง คำพูดนั้นทำให้พลอยเงยหน้าขึ้นดวงตากลมโตสั่นระริกเหมือนไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน จริงเหรอคะ เสียงเธอสั่นเครือ คุณชาญพยักหน้า จริงสิพี่จะไม่แจ้งตำรวจ พี่จะไม่ให้ใครมาทำร้ายหนูกับน้องแต่หนูต้องสัญญาว่าจะบอกพี่ทุกอย่างถ้าลำบากถ้าหิวหรือถ้าไม่มีที่ไปหนูต้องมาหาพี่เข้าใจไหม เด็กหญิงก้มลงมองน้องชายที่ยังคงกอดถุงข้าวเล็กๆแน่นเธอหันกลับมามองเขาอีกครั้งก่อนพยักหน้าช้าๆน้ำตาไหลอาบแก้มหนูสัญญาค่ะ คุณชาญยกยิ้มจางๆทั้งที่ในใจยังหนักอึ้งเขารู้ว่าเพียงการให้สัญญาอาจไม่เพียงพอแต่การตัดสินใจครั้งนี้คือการเลือกที่จะเป็นมนุษย์มากกว่าการเป็นผู้จัดการร้าน เมื่อออกจากบ้านเก่าๆหลังนั้นคุณชาญเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำที่มืดมิดดวงดาวเล็กๆกระพริบแสงอยู่ไกลๆเขารู้ดีว่าทางข้างหน้าจะไม่ง่ายเลยแต่ในใจกลับแน่วแน่ว่า เขาจะไม่ปล่อยให้เด็กสองคนนี้ต้องเผชิญชะตากรรมตามลำพังอีกต่อไป คืนนี้เขาได้เลือกแล้วเลือกหัวใจเหนือกฎเกณฑ์ เช้าวันถัดมาคุณชาญตื่นขึ้นพร้อมความรู้สึกที่แตกต่างจากทุกวันปกติแล้ว เขาจะคิดถึงยอดขายตารางงานพนักงานหรือการตรวจสอบสต็อกสินค้าแต่เช้านี้ความคิดทั้งหมดกลับวงเวียนอยู่กับใบหน้าเศร้าๆของเด็กหญิงชื่อพลอยและน้องชายตัวเล็กๆของเธอ ระหว่างทางไปทำงานเขาแวะซื้อของบางอย่าง นมขนมปังและอาหารแห้งจำนวนหนึ่งบอกกับตัวเองว่า นี่ไม่ใช่การทำบุญแต่มันคือหน้าที่ของคนคนหนึ่งที่ไม่อาจเมินเฉย เมื่อถึงร้านสะดวกซื้อเขาแบ่งงานให้พนักงานตามปกติแต่หัวใจเขากลับเร่งเร้าอยากรีบเลิกงานเร็วๆเพื่อกลับไปยังบ้านไม้เก่าที่ซ่อนอยู่ในตรอกเล็กๆคืนนั้นเขาถือถุงของเต็มสองมือเดินไปยังบ้านของพลอยอีกครั้งเมื่อเด็กหญิงเปิดประตูออกมาดวงตาของเธอกลมโตสว่างวาบทันที พี่ผู้จัดการเสียงเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยความดีใจ คุณชาญยื่นถุงอาหารให้เอาไปกินก่อนนะหนูกับน้องไม่ควรต้องอดแบบนี้ พลอยรับถุงไว้ด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยก่อนรีบหันไปเรียกน้องชายเด็กชายตัวเล็กวิ่งออกมาด้วยรอยยิ้ม ทั้งที่เสื้อผ้าขาดขาดเขาหยิบกล่องนมขึ้นมากอดไว้แน่นเหมือนของมีค่า ภาพนั้นทำให้หัวใจคุณชาญอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกราวกับว่าเขาได้เห็นประกายแห่งความสุขเล็กๆท่ามกลางความมืดมิด หลังจากนั้นเขานั่งลงบนพื้นบ้านเก่ากับเด็กทั้งสองฟังพลอยเล่าถึงชีวิตที่ผ่านมาของเธอครอบครัวที่แตกสลายแม่ที่หายไปพ่อที่ไม่กลับมาและการดิ้นรนดูแลน้องเพียงลำพัง คุณชาญเงียบฟังไม่ขัดไม่ตัดสินเพียงพยักหน้าช้าๆเพื่อบอกว่าพี่อยู่ตรงนี้แล้ว ก่อนกลับเขาล้วงเงินจำนวนหนึ่งออกจากกระเป๋าแล้วยื่นให้พลอย เอาไว้ใช้ซื้อนมซื้อข้าวก่อนนะพี่ไม่ได้ให้เพราะสงสารแต่เพราะอยากเห็นหนูกับน้องอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี เด็กหญิงน้ำตาคลอเธอก้มศีรษะลงแทบจะติดพื้นขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆคืนนั้นระหว่างเดินกลับบ้านคุณชาญมองท้องฟ้าที่มีแสงดาวระยิบเขารู้ดีว่าตัวเองไม่อาจแก้ปัญหาชีวิตเด็กสองคนได้ทั้งหมดแต่เขาก็ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ปล่อยให้พวกเธอต้องสู้เพียงลำพังอีกต่อไป นี่คือจุดเริ่มต้นของการช่วยเหลือที่อาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของเด็กสองคนและหัวใจของผู้จัดการร้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งไปตลอดกาล หลายสัปดาห์ผ่านไปชีวิตของคุณชาญเหมือนเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงจากผู้จัดการร้านที่เคยหมกมุ่นกับยอดขาย และระเบียบเขากลายเป็นผู้ชายที่มีรอยยิ้มอ่อนโยนมากขึ้น และสายตาที่มองโลกกว้างไกลกว่าเดิม เขายังคงทำงานที่ร้านเหมือนเดิมแต่ทุกครั้งที่เลิกงานเขาจะเดินเข้าตรอกเล็กๆ ไปเยี่ยมเด็กหญิงพลอยและน้องชายเสมอเขานำอาหารไปให้บ้าง ช่วยหาข้าวของจำเป็นให้บ้าง หรือบางครั้งก็แค่นั่งฟังเด็กๆเล่าเรื่องชีวิตประจำวันอย่างตั้งใจ พลอยค่อยๆคลายความหวาดกลัวที่เคยเกาะกินในใจเธอกล้าที่จะหัวเราะบ่อยขึ้นส่วนน้องชายก็มีสีหน้าอิ่มเอิบขึ้นหลังจากได้กินอาหารที่เพียงพอ คุณชาญเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่เด็กสองคนต้องการจริงๆ ไม่ใช่เพียงอาหารหรือเงินแต่คือ คนที่ไม่ทอดทิ้ง วันหนึ่งเขาตัดสินใจพาพลอยและน้องไปที่โรงเรียนใกล้บ้านติดต่อครูใหญ่ ด้วยตนเองเพื่อขอให้เด็กๆ ได้เข้าเรียนแม้จะต้องใช้เอกสารหลายอย่างแต่ด้วยความพยายามและน้ำใจของคนรอบข้างทุกอย่าง ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง วันที่พลอยได้ใส่ชุดนักเรียนเก่าๆที่คุณชาญหามาให้เธอยืนยิ้มเขินๆหน้าโรงเรียนความสุขที่ฉายชัดบนดวงตานั้น ทำให้คุณชาญรู้สึกเหมือนตัวเองได้เห็นปาฏิหาริย์เล็กๆเกิดขึ้นตรงหน้า เขาคิดในใจว่าถ้าวันนั้นเขาเลือกใช้เพียงกฎระเบียบเด็กหญิงคนนี้อาจถูกตราหน้าว่าเป็นขโมย และชีวิตของเธออาจถูกทำลายไปตลอดกาล แต่เพราะเขาเลือกหัวใจชีวิตเล็กๆสองชีวิตกลับได้โอกาสใหม่ หลายคนในร้านเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของผู้จัดการที่เคร่งครัด คนเดิมพนักงานที่เคยกลัวความดุของเขากลับรู้สึกถึงความอบอุ่นมากขึ้นเขาไม่ใช่แค่หัวหน้าที่บังคับใช้กฎแต่เป็นคนที่พร้อมฟัง พร้อมเข้าใจ ในใจลึกๆคุณชาญเองก็รู้ว่าการช่วยเหลือครั้งนี้ ไม่ได้ทำให้เขาเสียอะไรเลยตรงกันข้ามมันกลับเติมเต็มบางสิ่งที่เขาขาดหายมานาน เขานึกถึงคำพูดของพ่อที่เคยสอนตอนยังเด็ก ความถูกต้องตามกฎนั้นสำคัญแต่ความถูกต้องตามหัวใจสำคัญยิ่งกว่า ค่ำคืนหนึ่งหลังจากส่งพลอยกับน้องเข้านอนเขาเดินกลับร้านท่ามกลางแสงไฟสลัวของถนนดวงดาวบนฟ้ากระพริบระยิบเหมือนกำลังบอกเขาว่า สิ่งที่ทำคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เขาหยุดยืนมองฟ้าสูดหายใจลึกแล้วเผลอยิ้มออกมา ในรอยยิ้มนั้นมีทั้งความสุขความสงบ และความหมายใหม่ของชีวิต การใช้หัวใจมองคนมากกว่ามองเพียงความผิด เรื่องราวของเด็กหญิงที่ถูกจับได้ว่าขโมยของในร้านสะดวกซื้อสอน ให้เราเข้าใจว่าบางครั้งสิ่งที่เราเห็นภายนอก ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดคนที่ทำผิดอาจไม่ได้เป็นคนเลวเสมอไปแต่เป็นเพียงคนที่จนตรอกและไม่เหลือทางเลือกใดๆ ผู้จัดการร้านคนนี้เลือกที่จะไม่มองเพียงกฎเกณฑ์ แต่เลือกที่จะมอง หัวใจมนุษย์ เขาแยกแยะได้ว่าสิ่งที่เด็กทำคือการดิ้นรน เพื่อเอาชีวิตรอดไม่ใช่การกระทำจากความโลภ เพียงการตัดสินใจใช้ความเมตตาแทนการลงโทษก็เปลี่ยนชีวิตเด็กสองคนไปตลอดกาล และนี่คือข้อคิดที่สำคัญที่สุด ความเมตตาเล็กๆอาจสร้างความเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ในชีวิตใครบางคน กฎเกณฑ์ทำให้สังคมเป็นระเบียบแต่หัวใจทำให้สังคมน่าอยู่ การเลือกที่จะเข้าใจอาจเป็นของขวัญที่มีค่ามากกว่าการตัดสินลงโทษ เมื่อเรื่องนี้จบลงภาพในใจเราคงยังชัดเจน เด็กหญิงตัวเล็กที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นหัวขโมย วันนี้กลับยืนยิ้มในชุดนักเรียนขอบคุณคนที่มองเธอด้วย หัวใจ ไม่ใช่แค่กฎ เพราะบางทีแค่เราเลือกเมตตาโลกก็อาจอบอุ่นขึ้นอย่างที่ไม่คาดคิด